เห็นบ่ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเขา <laughs> เห็นบ่นะเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยว อากาศสะอาดอยู่ด้วยล่ะเนาะน้องตาหมดครบว่าซั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าซั่น <laughs> ปนเขียดพิษว่าซั่น <laughs> ไอ้เรื่องสาวอ่อนบ้านนาบ่กิน บ่กิน สาวอ่อนบ้านนาบ่กินกบกินเขียดเด้อันมันตัวน้อยก็สิบ่กินเพราะว่าคนผู้ใหญ่เนาะ <laughs> คนผู้ใหญ่ เอาโอ้ยเปลี่ยนเบิดเทียนข่อย ยกขึ้นอีกได้ไปยัง <laughs> ปั๊บได้ไปยังพี่น้อง โอ้ย เอาปรับขึ้นมาแน่จังว่าเป็นง่ำลงอีหยังจังสั่นโอ้ยเงือดหลาย ข่อยจะได้ตัดไม้ดอกให้ไหลข่อยก็ได้ <laughs> ข่อยจะได้ตัดไม้แล้วล่ะเฮ็ดบ่ง่ำลงมานี่โอ้ย เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮาเข้ามาหา มื้อนี้เอาหมดมาให้เลี้ยงเด้อ ซุมื้อบ่ได้เลี้ยงสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเฮา สาววัดบ้านนาบ่ขึ้นโดนดอก45นาที <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มให้กันและกันเนาะ แม่น้องก็จอดอยู่เด้อแม่น้อง <laughs> แม่น้องขึ้นอยู่บ่เฮ้อมื้อนี้บ่ได้เข้าไปหาแท้มื้อนี้ โอ้ จนว่าเป็นใยแหม่เบิ่งล่ะพี่น้องปีนึงบ่ได้เฮ็ดจนเป็นใยเบิ่งล่ะ จนเป็นใยโอ้ยคักหลายเนาะข่อย น้องแมวคะโอ้ยน้องแมววินก็มาแล้วนะโอ้น้องแมวยิ้มก็มาแล้วนะคะขอบคุณหลายๆน้องแมวยิ้มนะคะยินดีต้อนรับเด้อ น้องตา <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมื้อเช้านี่ไปใส่กับพ่อกันตัวละ <laughs> หากินทางเดียวกันเด้โอ้ยพี่น้องแกเป็นไห้พัดลมข่อยจนออกขนพี่น้องเบิ่งล่ะ ลุงทิพย์ พัดลมออกขนจะเห็นบ่ บ่เฮ็ดอะไรน่ะ เปิดใส่กันกับแอร์มันก็เลยนั่น โอ้ยจะเป็นข่อยเป็นไห้เนาะคนเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาเติมเต็มให้ เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องจังบ่เบื่อ เฮ็ดไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องเฮาเนาะโอ้ย จนเป็นคนลุงเทียบเคยเห็นบ่ ยายา ยายาหมดขบประสันยามองอยู่ใส่ลุงเทียบจัดเลยลุงเทียบจัดให้ยายาน้องสาวหลาเขาเนี่ย ยายา น้องสาวหลา หมดครบบาซัน นุ้ยนุ้ยพาลุย สวัสดีค่ะ คุณนุ้ย เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ เออ เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ คุณนุ้ย ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาเติมให้เนาะค่ะเนาะเติมเต็มให้กันและกันเนาะค่ะ โอ้ก็เป็นให้โพดพัดลม เออ <laughs> โอ้ย โอ้ยเงือดหลาย บอกว่าจะไป <laughs> จมกันพี่น้อง จมกัน บอกว่าจะไปทาแป้งอยู่ห้องในห้องว่าซั่นเพิ่นก็ไปทาเนาะไอ้หนวดข่อยไปทาแป้ง ไอ้หนวดคือแฟนสาวอ่อนเด้อ ผู้บ่าวข้างกายสาวอ่อน เออ บอกว่า <laughs> อย่าไปทาแป้งอยู่ในห้องแอร์ว่าซั่นเราก็ไปทาเบิ่งดูล่ะมีแต่แป้งโอ้ย สมพ่อแอร์ข่อยบ่เย็นแล้วแม่เนาะอาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้ไปล้างแท้มื้อนี้แอร์ตู้อยู่ในห้อง <laughs> จนเข่าซี่พี่น้องเบิ่งล่ะจนเข่าซี่ เบิ่งล่ะ เข่าซี่อีหลีเด้บ่แม่นข่อยเว้าเล่นเด้เออข่อยเป็นไห้เป็นเฮิมอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เป็นไห้คักอยู่คนก็ได้เนาะ ทักทายกันเด้อทักทายกันพี่น้อง ยินดีต้อนรับคุณนุ้ยพาลุยนะคะ เข้ามาถึงหม่องแล้วเด้อคุณนุ้ยเอ้ยสาวอ่อนจริงใจนะคะ น้องแนทก็มาค่ะ น้องแนทก็มา สาวอ่อนจริงใจเด้อ ขอบคุณหลายๆเพิ่นเข้ามาครั้งแรกมันบ่